ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ประชาชนยังต้องเผชิญอยู่ตอนนี้ กลุ่มปตท.มุ่งหวังใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีอยู่ในมือเพิ่มศักยภาพ ให้ระบบสาธารณสุขมีความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงมากขึ้น โดยร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง หรือสปคม สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.และพันธมิตรทางการแพทย์ ได้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลในเครือบางปะกอก และโรงพยาบาลปิยเวช จัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร End to End ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันกลุ่มปตท.เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเร็วที่สุด ตรวจเร็ว แยกเร็ว รักษาเร็ว เป็นการตรวจรักษาแบบครบวงจรแห่งแรกของประเทศ เป็นต้นแบบภาคธุรกิจจับมือกับภาครัฐ ด้วยระบบดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ครบวงจร แบ่งออกเป็น สี่ จุดหลัก จุดที่ หนึ่ง หน่วยคัดกรอง โครงการลมหายใจเดียวกัน ณ อาคาร Enco Terminal หรือ Enter ของบริษัท Energy Complex กลุ่มปตท.ใช้เป็นจุดคัดกรองสำหรับกลุ่มเสี่ยง โดยร่วมมือกับสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง หรือสปคม ในการวางระบบดิจิทัลเพื่อลงทะเบียนและตรวจ โดยใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit และหากพบว่ามีการเสี่ยงติดเชื้อ จะนำส่งตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่อไป สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ระดับสีเขียว ที่สามารถดูแลตนเองได้เบื้องต้นที่บ้านหรือในชุมชน จะได้รับมอบกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ประกอบด้วยชุดอุปกรณ์ทางการแพทย์และยาที่จำเป็น พร้อมมีระบบติดตามอาการด้วย โดยต้องลงทะเบียนล่วงหน้า สาม วัน ผ่านระบบแอปพลิเคชัน คิว คิว เท่านั้น สามารถรองรับประชาชนได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน เปิดให้บริการเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา หากใครไม่สะดวกจองล่วงหน้า สามารถ walk in มารับบริการได้ ส่วนจุดที่ สอง สาม และ สี่ จัดเตรียมเป็นโรงพยาบาลสนามครบวงจร โครงการลมหายใจเดียวกัน เพื่อรองรับการรักษาผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกระดับความรุนแรง ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์ จากโรงพยาบาลปิยเวช โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีเขียว เปิดให้บริการในรูปแบบของ Hospital กระจายไปในหลายโรงแรมในกรุงเทพจำนวนกว่า หนึ่งพัน เตียง รองรับผู้ป่วยที่ส่งต่อมาจากหน่วยคัดกรองอย่างเป็นระบบ โรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีเหลือง สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการในระดับหนักขึ้น เปิดให้บริการณโรงแรมเดอะบาซ่ากรุงเทพจำนวน สามร้อย เตียง และโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีแดง จัดสร้างโรงพยาบาลสนามระดับวิกฤต ไอ ซี ยู บนพื้นที่ สี่ ไร่ โดยปรับพื้นที่โล่งของโรงพยาบาลปิยเวชเป็นสถานที่ก่อตั้ง รองรับผู้ป่วยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง เพราะเชื่อว่าคนไทยทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกัน กลุ่มปตท.จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและส่งเสริมการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ที่กำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน